เดี๋ยวเด็กๆ เดี๋ยว คลิปเมื่อกี้เนี่ยเป็นการ เฉลยว่าในซองลุ้นมีสกุชชี่อยู่กี่ชิ้น ของมีทั้งหมดอยู่9ชิ้นนะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่ทองดีถามเด็กๆก่อน ช่วยมาเม้นใต้คลิปนี้พี่ทองดีหน่อยว่าไอเนี่ย <laughs> ถั่วเนี่ยมันคือสกุชชี่หรือเปล่าเนี่ย มันทำจากยางเนี่ยพี่ทองดีแล้วก็เลย เลขไม่ถูกอะถั่วนี่สกุชชี่ไหม เนี่ยแต่มันน่ารักนะ บางคนบอกว่ามันคือสกุชชี่แล้วมันก็แรแล้วด้วยโอ้โห มา ดมสิ ตกลงอันนี้ใช่สกุชชี่ไหมถ้าใช่เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือของมีทั้งหมด9ชิ้นสกุชชี่7ชิ้น ยางลบ2ใครตอบ9และ7คนนั้นถูกเดี๋ยวพี่ทองดีกลับไปดูที่คลิปเก่าก่อนนะว่าใครตอบข้อนี้บ้าง <laughs> ไปละมาบอกกันหน่อยว่านี่สกุชชี่หรือเปล่าเนี่ยถั่วแป๊บเนี่ยถั่วแป๊บเนี่ย <laughs> ไปละเด็กๆ